มาพี่น้อง มาอีกแล้ว ป๋าเบิร์ตหาอยู่หากินครับ มาตกปลาเก็ดพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องไป นี่แหละครับ มาเบิ่งน้ำซีน้ำเซนะพี่น้องเอ้ย มากับเซียนใหญ่ สวัยเซอร์วิสครับ เพิ่นฆ่าปลาบักหลายนะครับ เซียนบ้านกะเหลืองก็มาพี่น้อง นี่พ่อใหญ่จุน เอฟซีคือสิจำได้อยู่เนาะครับ อยู่เทิงเรือ แต่อีพีที่เท่าไรดอก พ่อเราอยู่เขื่อนปากมูล หันหน้าทักทายเอฟซีในพ่อใหญ่จุน <laughs> นี่นะครับ เสี่ยไหว สวัยเซอร์วิสนาน พู้นครับ เพิ่นรายงานตัว พี่ครับเบ็ด บ่ได้กินข้าวกับแจ่วดอกพี่น้อง มื้อนี้เห็นล่ะ มาฮอด พี่ครับ มาเบิ่งปลา เด้อพี่น้อง ผมจะให้เบิ่งปลา ย้อนแสงนี่เด้อพี่น้องเอ้ย พู้นครับปลา ม่วนมันทันได้ตายพี่น้อง ม่วนตายแล้วอยู่พี้ครับ ฝีมือของเพิ่นครับ สวัยเซอร์วิสพี่ครับ แช่น้ำแข็งไว้อย่างดีพี่น้องเอ้ย พู้นครับปลา ได้ปลาโดตัวหนึ่งครับ จังได๋จังผิดคิวมาจังได๋ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อย ผมฮ้องนำเว้ยๆอยู่ เพิ่นว่าบ่เอาได้แนวนี้ เพิ่นว่าซั่น เพิ่นตกปลาเก็ด ปลาโดมาคาบปลาน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อย ผมว่าเอา เอา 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 ผมถ่ายบ่ทันตอนเพิ่นอันนั้น ผมย้านเพิ่นปล่อยหลาย ผมเลยบ่ได้ถ่ายซ้ำ นี่นะครับ มาเบิ่งของพ่อจุนครับพี่น้อง พู้นของเพิ่นพู้นครับพี่น้องเอ้ย ย้อนแสงนี่เลยนะ เอาพี่น้องติดตามกันเบิ่งครับ
ของเจ้าของเลยครับว่า
ของผมบ่มีหรอก <laughs> เอาเบิ่งครับพี่น้อง ติดตามกันไปเรื่อยๆ เบิ่ง มันไผสิได้เยอะปลา พ่อจุนเล่นหลิวครับพี่น้อง พู้น สำบายคัก นั่งกินน้ำโค้กเซ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย เอา อีพีที่ 12 นี่ก็มาตกปลาเก็ดกับพี่น้องเอ้ย เบิ่งคันเบ็ดนำพี่น้อง เบิ่งซอยกันเด้อ ว่าคันไหนมันสิ ฮะ เออ พี่น้องเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ย ว่าปลาสิดึงคันเบ็ดคันไหนลงครับ บ่เป่าแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย EP ที่ 12 มาหาตกปลาเก็ด ได้ปลาโดไปเฮ็ดส้มแล้วเพิ่นว่าเสียไว้ เพิ่นว่าเฮ็ดส้มว่าซั่น แซ่บปานหยังเด้อว่าซั่น ดูดมือจนซีดเบิด เพิ่นว่ามันแซ่บหลาย
เอาไหม ว่าบ่ได้ เฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อน ปลาญี่ปุ่นนี่
ปลาซาบิ
เอาอะไรนะ
ต้องเอาไว้จิ้มจุ่มนะ
นี่ก็เป็นทางดังนี่
โอ้
เรือมันอันอาหาร
ซาบิ
วาซาบิ
วาซาบิ วาซาบิ นะพี่น้อง ติดตามกันไปเบิ่ง
ท้ายแล้วว่า
EP นี่มาหากินปลาเก็ดจ้ะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ส้มๆ เนาะ
ผมมาบ่ทัน พอจนเหยื่อปลาใหญ่เอาขึ้นบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย ผมยังงึดอยู่ว่าเราเอาหลิวมาเหยื่อปลาใหญ่มันสิเหยื่อได้ เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย
เบาที่ม่วนเบิ่งเนี่ย
<laughs> FC วาวรีม่วนท่านไปจนถามหาเด้อนี่ <laughs> อยู่หากินแต่ละม่วนเด้อ จะไปหม่องอื่นหรอก บ่าวริมม่วน หากินแต่ริมม่วนเด้อ บ่าวริมม่วน
ไปไกลว่าไงเนี่ย
เดี๋ยวสิไปหาอยู่ดอก FC บ่าวริมม่วนครับ เพิ่นให้ผมไปถ่ายเพิ่น เดี๋ยวสิไปหาเพิ่นจักมื้ออยู่พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน เห็นบ่พี่น้อง ผิดประเภทอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย เอาอยู่ดอก ว่าสิบ่เอาบ่คือน่ะพี่น้องเบิ่งปลากระแยง ยามมาตกปลากดมันคือบ่ได้ปลากระแยงพี่น้อง มาตกปลาเก็ดได้ปลากระแยงพี่น้องเอ้ย ผิดประเภทอีกแล้ว เอาตัวแรกเอาอยู่ดอกพี่น้อง ว่าอย่างนี้
บ่ปลากด ปลาเนาะ มันมีหยัง มันมีหยังกับปลาเนี่ย
ให้ปวดเด้ ใส่กล่องโฟมนี่
เรียกกับตั้ง
เห็นแม่หมานแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวไว้เอาเลยพี่น้อง บ่แม่น นี่มีเห็นแต่อันนั้น พ่อจุนเห็นของใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่น เห็นอยู่พี่น้อง พ่อจุนสิฆ่าของใหญ่แท้ นึกว่าพ่อจุนฆ่าของใหญ่ บ่แม่นพี่น้องเอ้ย พ่อจุนของ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่ ใครแน่แต่มีโฮมอยู่ใต้สะพานพี่น้องเอ้ย EP ที่ 12 EP ที่ 12 สิบ่ได้ปลาตัวละ 12 กิโลบ่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ มาแต่เซียนใหญ่ เซียนจุน เซียนแม่น้ำมูลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไรจังมาแบบซี่ว่าที่นี่มื้อนี้ เบิ่งเอาเด้อ ทีมงาน ทีมงานหยังเกาะ ไอ้จุน ทีมงานไผเกาะ ทีมงานเจ้า
งาน
<laughs> ทีมงานชิงหลิวอยู่มูล เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ นี่พ่อจุนมาหากินอยู่ซี่ว่าที่มื้อนี้ ครับ เสี่ยไหว เจ้าของหมายเพิ่นครับ เพิ่นมาประจำแต่อยู่นี่ นี่ต่อวันอาทิตย์ บ่ไปไสครับ แต่อยู่นี่ล่ะ ของใหญ่มากว่าท่านพี่น้องเอ้ย พ่อจุนเอาจนเบ็ดอันหลิวจนสิหักพี่น้องเอ้ย ฮ้องตายเว้ยๆ อยู่พี่น้อง เพิ่นบ่เคยพ้อของใหญ่แล้ว เพิ่นไปอยู่แต่แม่น้ำมูล ไปหาแต่ปลาอัน ปลาหยังก่อน ปลาขาวน้อย เอา EP ที่ 12 นี่ครับ อยากหากินแถวแม่น้ำชีนะพี่น้องเอ้ยพี่ มาเสี่ยไหว พ่อใหญ่จุน บ่เป่าแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมมาสวยแน่มื้อนี้ พวกเพิ่นมาเพิ่นเอาขึ้น
แม่นดอก มันมาไปดอก เราจะขอเมียได้
<laughs> ขึ้นไปจุดเดียว เอฟซีแม่น้ำมูลเบิ่งเอาเด้อ พ่อใหญ่จุนมาลอยหากินอยู่แถวพี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แดดปานใดเราก็บ่ย้าน <laughs> เอาติดตามกันไปพี่น้อง EP ที่ 12 บ่เคยมาเล่นอันปลาเกล็ดจักเทื่อ มาลองเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานบ่ เทื่อได้ปลาตัวละ 12 โล เพิ่นว่า พ่อใหญ่จุนว่า EP ที่ 12 หุ่นพ่อจุนเอาขึ้นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นั่นปลายังพ่อจุน
ปลากระแยง
โอ้ย ผิดคิวแล้วปลากระแยงอีกแล้วสองตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้แล้วมันตกปลากระแยงแล้วว่ะ <laughs> เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้กินแก้วหรอกมื้อนี้คือสิได้แต่ละปลา ปลาโดก็ได้พี่น้องเอ้ย มาตีตะกร้อปลาโดสวบอันปลาหน่อยอยู่ในตะกร้อ <laughs> เอาติดตามกันไปครับ ไปจุนปลากระแยงขึ้นเลยพี่น้อง ย้อนแสงอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ไปจุนเอาปลากระแยงให้เราก็สั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปานเพิ่นยังสิมาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นสิหนีจากโม่น ไปตกอยู่โม่นเป่า <laughs> เป็นเป่าพี่น้องเอ้ย ไปนั่งตากแดดอยู่โม่น สูซี่ว่าได้หรอกพี่น้องเพิ่นว่า เอาแม่เสียไว้ไปเอาขึ้นไว้นะ คันของข่อย หมุนบ่เป็นคนละทาง
หมุนบ่เป็น เอาขึ้นมาก็ได้โลดนะปลากระแยง
บ่
ทางไม่แตก
พี่น้องมาเอาเบิ่งปลาเบิ่งเสียไว้บ่เอาขึ้นมาก็ได้ดอกว่าซั่นปลากระแยง เบิ่ง วัดมันเป็น ปากสีกด้วยบ่ วัดแห้งกระดิ่งไฟจุนเหียบ่นาย
หันไว้เด้อ อย่าตาเด้อ หันไว้ ย่อขึ้น
เอ้ย เดี๋ยว
นั่น เดี๋ยวว่า
ได้แล้ว ตัวนี้ได้แล้ว
พ่อของใหญ่เลยพี่น้อง ของ
หันไว้ หันไว้
มันพ่อของใหญ่บ่แม่นของ
เออ หันไว้ ย่อ ยกดาบมันขึ้น
เป่าพี่น้องเอ้ย เห็นแต่อันนี้ มันท่าเสียไว้ตัวแหละพี่น้อง
มันหลุด มันหลุด
มันหลุดบ่ มันของนั่น
เออ
เสียของใหญ่สู้พี่น้องอยู่วะ
ว่าไปตามฝีมือ
เทื่อแรกพี่น้องเอ้ย บ่เคยจักเทื่อ ตกตะกร้อตะแก่ คันบ่มาแนวนี้ก็บ่ได้คลิปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่เป็นก็ได้เฮ็ด ยามหน้าแล้งมันไปตกปรากฏไสก็บ่มีหม่องตกที่พี่น้องเอ้ย แต่พออีจุนมานั่งตากแดดอยู่นี่ยังเอาปลากระแยงอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลายังกินไปยาม
เพิ่นว่ายามมันแล้งจังซี่ว่าซั่น ปลายังก็เอาเพิ่นว่า
เลือกกินเลย
FC อยู่ทั้งหมดก็เบิ่งเอาเด้อ EP ที่12นี่เพิ่นจุนหนีจากโมนนั่นล่ะ มาเห็นปลาอันกระแยงกับปลาหยังก่อน ปลาหยังก็หางแดง
ปลา
ปลาโจก
ปลาสะกาง
ปลาสะกางผมตกกับปลาสะกางอยู่พี่น้องนี่ก็ปลาโจกปลาสะกาง ปลาโจกมันตกใหญ่พอโตอยู่แถวนี้ เคยได้บ่เสียอะไร บ่มีนี่หรอ
นั่นแหละ อีตู้
โอ้ มันพวกปลาแดดปลาอีตู้นี่ ตัวแรกสิประมาณนี้บ่ EP ที่ 12 สิบ่ขาปลาตัวละ 12 โลบ่พี่น้อง
เป้ามาก
ไปจุดแห่งสองอยู่เดียวนี่ เอาผมมาแล้วสิเป่า โมเมนต์บ่เป่าเด้อ ได้ละแต้มหนึ่ง
อยู่นี่บ่อยากไปกินเลย
บ่เป่าเด้อ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปทางไหนดอกที่ บู๊ ของกันเท่านั้นเลยแบบนี้ จุดนะ ไปเนาะ
มันก็ยิ่งสวนอะไรยิ่งของ เด้อพี่น้องเอ้ย ว่ายิ่งสวนตะกอน
ของกันเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ย
อันนั้นตั้งอันนั้น
เอาอีกแล้ว เพิ่นจุนเอาอีกแล้วพี่น้อง ไอ้ปลากระแยง ย้อนแสงเลยเด้ แสงออกมาเนี่ย ย้อนแสงแน่ก็อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปตั้งในน้ำบ่ได้ กล้องก็ได้ มันอยู่เรือ
บ่ลงทุนลงหยัง บ่ลงถาดลงเสือคือ ปลาก็เสือ
เอาไปไว้พุ่นมันยังสิบ่ย้อนแสง เอ้า ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ย้อนแสงปานใดดอก โอ้ย พ่อจุนขาของใหญ่พี่น้องพุ่น ปลาหยังไงจุน
พี่น้องเอ้ย
พุ่น ปลาหางแดงบ่
ปลาหางแดง
พ่อจุนไหนล่ะครับ ปลาหางแดง เสียไว้เอาอันตะกร้อมาใส่เหยื่อครับ กินดีอยู่ครับ มีแต่ปลาน้อยกินอยู่นี่
ไปที่ย่าม ย่ามที่ถามว่าแต่
ยามเอากล้องมาผัดบ่มี บ่ได้ตัวใหญ่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ยามบ่เอากล้องมาเสียไว้ได้ปลามีแต่ 12 โล ตัวละ 7 โลเพราะว่า
ก็ได้
อีพีสิบ่เป่าอะไร เพิ่นเอาอันปลาอันนี้ขึ้นน่ะตัวหนึ่ง เอาไปเฮ็ดส้ม มันว่าแซ่บคักว่าซั่น เฮ็ดส้มปลาโด
นี่ส้มแล้ว จิ้มจุ่มซีฟู้ด
โอ้ จิ้มจุ่มบ่
จุ่มซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ด
โอ้ แซ่บคักแม่นบ่
โอ้ย
เนื้อปลาโดเฮ็ดแต่ส้มเนาะเขาว่า
ต้มยำ
ปลาโด ปลาโดตัวนี้ขาดสิตายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังจะไปขาบอัน ปลาหางแดงในอันตะกร้อเสย โอ้ ปลาโดตั้งหลายเลยอยู่นี่ เอา ติดตามกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เริ่มย้อนแสงมาเรื่อยๆ แล้วนี่ นี่จุนเอาแล้วครับพี่น้อง ปลาคุราม คือเริ่มยังปลาแนวไหน ปลาคุราม
ปลาลาบเดียว
เนาะ เริ่มย้อนแสงแล้วพี่น้องเอ้ย แดดไล่ละ แดดไล่เลยพี่น้องเอ้ย ค่ำมา 3 โมง 4 โมงมาแดดไล่เลยพี่น้อง เพราะว่าถือเลยครับฝั่งจ้ะ เริ่มย้อนแสงเลยพี่น้องเอ้ย ย้ายมองก่อน ย้ายกล้องไว้ก่อน หันกล้องมาทางนี้กันพี่น้อง หันมันแดดมันย้อนแสง คือสิเห็นนี่เนาะพี่น้อง แดดไล่เลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ติดตามกันไป EP นี่ครับ EP ที่ 12 หาตีตะกร้อเลยพี่น้องเอ้ย พอจนเอาขึ้นมาอีกเลยพี่น้อง เห็นบ่คุณ คุณ เดี๋ยวเพิ่นสู้กันอยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ย ปลาหยังนั่นน่ะ ปลาสร้อย
หางหนีพี่น้อง
<laughs> ปลาสร้อยก็สู้เฮ็ดแห้ง <laughs> เนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย สู้หลิวพอจุนมาได้แล้วมื้อนี้ พอจุนเอาอีกเลยพี่น้อง เอ้ย ปลาหางแดงว่ะ ปลาสะกางว่ะ เสียไว้งัดนะพี่น้องคุณ ใหญ่บ่ <laughs> งัดขึ้นมาเปลี่ยนห้ำว่าซั่น ไปจุนโจมขนาดพุ่น เอ้า เสียไว้แต่ปลาอันนั้นน่ะ ปลาหยัง ปลาสลาม <laughs> สลามหลังลาย จมว่าซั่นเฮ้ยจนพี่น้องเอ้ย
ตรง
ผมมาบ่หวานเด้อว่าซั่นเป็นน้องผมเพิ่นว่า
แบบขี่เป้ามาก โอ้ยไว้เลยจะตามจะเกินถึงว่า
เดี๋ยวไว้เคยได้ผมมาบ่ได้เด้อว่าซั่นที่มันจุนจมแห้ง ได้ก็ได้แต่ปลากระแยงที่ปลาตะกอกตะกางก็บ่เห็นเพิ่นว่า
สี่ สี่เป้ามากนะ
บ่เป่าเด้อ
เป็นภาษามันอยู่
บ่เป่าเด้อปลาสลามตัวหนึ่งอยู่ ปลามาแซ่อัน นี้ปลาอย่างเนี้ย ไม่ใช่ไหม ปลาอย่างเนี้ยปลาหางแดงหรือปลา
กลาง
สกางอย่างเนี้ย
อยู่ไปที่ มากกลาง
โอ้เขาเอิ้นปลาอีเก่งเอออีเก่งคืออยู่เนี่ย
เราเออภาคกลางไปที่ เพราะว่า
ปลาอีเก่งเนี่ย
บ้านอื่นไป
ตัวน้อยตัวใหญ่เด้อเบิ่งพี่น้องเอ้ยเสียไว้ก็ขึ้นนะคุณ เห็นว่าพี่น้องคือสิบ่ย้อนแสงแน่เนาะ
ของเจ้างาม
หือ
ของเจ้างาม
ของกระปด ของกระปด คุณพี่น้องปลาหยังปลาสกางบ่
เงินหาวัน คอย ยักษ์
ปลาสอยมันตัวใหญ่ตัวดีแต่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องคุณ เอ้ยลาบเหนียวเหนียว เอาเด้อผมจน เออไปจนเด่นแต่ปลาอัน อิหยังนั่นปลาสอย เอาติดตามกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้กินกับแก้วแล้วล่ะเบิ่งล่ะ ปลากระแยงแน่ปลาสกางแน่อยู่นี่ อีพี่นี่หาปลาเก็ดพี่น้องเอ้ย เอาอีพี่นี่คือได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งนะ แดดแห้ง แดดแห้งพี่น้องเอ้ย กล่องฮ้อนวื้อๆพี่น้อง ปิดคลิปดีกว่า เบิ่งกับปลาโดเสียไว้มาโซ่
ทางเรื่อย ทางเรื่อย
ไปกำมาเนี่ย นี่พี่น้องเอาปลาเสียไว้มาโซ่หรอกผม ที่ปลาเอียงกันนี่ ปลานกเขากับปลาไอ้หางแดงบ่พี่น้อง คือ ก็เบิ่งของใหญ่พี่น้องมาที่นี่
ที่ใส่ที่เรา
นี่ พูด ของใหญ่พี่น้อง
สั่งสิ่งใส่นี่
ปลาโด
สิ่งสั่งนี่
<laughs>
3 กิโล
เพิ่นสั่งเพิ่นว่า 3 กิโลว่าซั่น เสียไว้เท่าไหร่ครับ ผมมาบ่ทัน คันซั่นได้เห็นตอนเพิ่นเยอะครับ
นะ
ปลาโดจังได๋จัง
บ่ คันเพิ่นมาทันก็สิบ่ได้ดอก
ฟังที่ละพี่น้อง เพิ่นจนว่าคันผมมาทันสิบ่ได้
เพราะว่ามันต่อมา ไอ้แต่เพิ่นมาบ่ทัน
เบิ่งที่ละพี่น้อง เพิ่นมา 3 โล
ตั้งไว้สิ
ไปจน